สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เฟซบุ๊ก นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ กรณีที่เราไม่สามารถเข้า เฟซบุ๊ก ได้เนื่องจากว่าเราลืมรหัสผ่านนั้น บางทีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของเรานั้นที่เคยเปิด เฟซบุ๊ก หายไป แล้วเราก็ได้ยืนยันแบบสองระบบนะครับ นั่นคือระบบอีเมลกับระบบระบบโทรศัพท์ หรือว่าบางท่านนั้นก็ได้เพิ่มโทรศัพท์เป็นสองเบอร์ แต่ว่าโทรศัพท์เบอร์แรกนั้นก็ได้ยกเลิกไปแล้ว อาจจะไม่ได้เติมเงินแล้วก็ถูกตัดไป ถูกจำหน่ายไปเป็นของคนอื่นแล้ว กรณีนี้นะครับผมได้พบมาด้วยตนเองนะครับว่าเราสามารถที่จะเข้า เฟซบุ๊กได้อย่างไรในกรณีที่จำรหัสผ่านไม่ได้ แล้วก็ยืนยันสองระบบ ในกรณีมีวิธีเช็คอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เข้า เฟซบุ๊ก ได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าเราเข้า เฟซบุ๊ก ได้แล้ว แต่ว่ามีวิธีอยู่นะครับ ในโทรศัพท์มือถือของเรา แต่ว่ามือถือที่เราใช้นี้นะควรจะเป็นแบบล็อกหน้าจอนะครับ ยิ่งล็อกหน้าจอด้วยนิ้วมือยิ่งจะดี นั่นเป็นการยืนยันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะได้ เฟซบุ๊ก คืนมาแม้ว่าเราจะลืมรหัสผ่าน หรือว่าโทรศัพท์ที่เขาส่งไปในทางมือถือนั่นนะแต่ว่าเรายังผูกยืนยันสองระบบกับอีเมล ขอให้เราจำอีเมลได้เนี่ยถ้าเราจำอีเมลได้แล้วนะจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกนะครับวิธีคือนั่นคือต้องลงแอป Google Chrome นะครับในมือถือนะครับ แล้วก็เข้าไปในตัวนี้นะฮะเข้าไปใน Google Chrome นะครับแล้วไอ้นี่สำคัญตรงนี้นะครับ Google Chrome จะมีหลายอย่างที่เราเคยใช้อีเมลตัวนี้เล่นนะครับ ก็ผมจะบอกนะครับวิธีนั้นคือเราก็เข้าตรงไอ้ตัวสามเหลี่ยมนะครับ มุมขวามือด้านบนนะครับนะเป็นเครื่องหมายตัวนี้อันนี้สำคัญตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วอันนี้แหละครับ เข้ามาที่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะฮะนี่แหละครับ รหัสผ่านสำคัญตรงนี้เลยนะฮะเราจะมี Facebook อ่ะสมมติว่าเราใช้ Facebook ตัวไหนเราก็ลองดูนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Facebook เนี่ยฮะเราจะเห็นรหัสผ่านของเราเลยนะครับอันนี้ถ้าเราเปิดตาเราก็จะรู้กรณีที่เราเปิดตานะเราจะรู้เลยนะครับแต่นี้อ่าว่าจะเป็นอย่างไร แต่ผมไม่เปิดนะฮะผมไม่เปิดตา แต่ท่านจะรู้หรือว่าก็รหัสผ่านไป อันนี้วิธีอ่าเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะส่งรหัสไปที่โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็บอกกันให้ทราบนะครับ แล้วก็สามารถเข้าได้ผมได้ลองมาแล้วนะครับ ถึงได้นำมาบอกเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม กดติดตามช่องมหากรุง Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ